สวัสดีพี่น้องครับ ถึงแล้วถึงแล้วมาฮอดงานแล้วพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวหาเต็นท์ก่อน โอ้เนาะนายแต่เต็นท์อนิสานี่ล่ะเพิ่นนั่งสมว่าเต็นท์อีหลี ปิกนิก <laughs> แต่เพิ่นได้เต็นท์บ่คือหมู่ให้ว่าสิมานอนเอาอีหลีอีหลอนี่พี่น้องหม้องนั่งนอนเพิ่นเตาอนิสาป๊าดนี่นี่พี่น้อง รีสอร์ทไผรีสอร์ทมันมื้อนี้น้องเต๋าบ่ทันได้มาอยู่เอาไว้นี่เด้อแม่นเอาไว้พู้นโลด คนสิบ่อันนั้นบ่ว่าหั้นเห็นแต่ป๋ามดมา ลัง ลังอยู่นี่เด้เต๋านี่จอดอยู่นี่เด้ นี่ เอาจอดอยู่นี่เพราะว่าบ่มีบ่รู้สิจอดไสแหมก็เลยจอดนี่ นี่
ไม่เรียกฮอนแดดค่ะ
อันใด อันใด อัน อันที่เป็นของเราเอาลงมาเลยอยู่ท้ายรถน่ะ สวัสดี อ่า คุณแม่
โอ๊ย
เรียกแม่ ได
สวัสดีพระสังค่ะลูกชายสุดที่รักนะคะ
้ไห ม สวัสดีเสด็จแม่ เสด็จแม่เอ้าบ่ได้ทันได้ทันได้พ้อกันจักเทื่ออยู่
จ้า
ข้อยละจื่อหน้าเจ้าบ่ได้ล่ะว่าเจ้าเป็นผู้จั่งใด
เอ้า มาว่าจั่งซั้น มื้ออื่น มื้อคืนได้ออกบ่ลูก
อันยูทูบเบอร์เขานอนถ่ายจั่งซี้ติยูทูบเบอร์นั่น
บ่ นั่งเซาเมื่อยบ่เห็นติหม้องนั่งมันแดด
เราก็ได้ เราก็ได้มีร่มนี่ติ
ก็เลยมาเอนแม่น อยู่ไม่ได้ว่าจิว่าสิไปขึ้นหน้ามันขึ้นบ่ได้อยู่เดี๋ยวนี้
เราก็มาฮอด ก็เลยขึ้นหลังก่อน
แดดก็เลยขึ้นหลังก่อน <laughs> มาเอนหลัง
แม่ลุงเลาคือแต่งหน้าแล้วซั้นน่ะ
หัวแต่มาแม่นบ่นี่
แม่น
เพิ่งมา อ๋อ
โอ้
แม่เลาก็ได้แล้วเลาอยู่ใน
เราก็ออกมาแต่พู้นเดะ ข้อยออกมาแต่พู้นหว่างเที่ยง
เลาอยู่ในไงเลา
หม้องที่เรา อั่น ไปพักอันนั้นน่ะ ตอนไปแสดงอยู่อีสานลำเพลินนั่น
เออ
แม่นมันใกล้ มันใกล้เดะเมื่อคืนอยู่หั้น สัมภาษณ์แม่ใหญ่แก้มยูทูบเบอร์ใหม่พี่น้องเอ้ย ฝากช่องอิหยังเกาะ จน
แก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ไว้นำเด้อค่ะพี่น้องเพิ่งจะเปิดค่ะ
คนติดตามเท่าใดแล้วซุมื้อนี้
สองพัน
สองพันแล้วติป๊าดจั่งใดก็สร้างรายได้แล้วตั่วนี้
สองพันแล้ว อาทิตย์เดียว
เอาอีหลีจั่งใดก็สร้างรายได้ เอ้าคือ
สั่งรายได้จั่งใด อั่นชั่วโมง
คือแต่งหน้าไวแท้ผู้นั้น
YouTube บ่ทันได้ได้อยู่
เดี๋ยวก็ได้ฟ้าวถ่ายไปถ่ายลงถ่ายลงถ่ายลงเลยเดี๋ยวก็ไลฟ์สดได้
บ่ มื้อนี้ได้สามแล้วเดะ
อ่า มื้อละห้าเลย แข่งกับกานต์ชัยไปเลย
เจ้ ว้าย แข่งเลาบ่ได้ดอกจ้า
ติ
ร้อนแดดปานใดเลาก็ยังคุมย่างอ้อมเวทีอยู่ค่ะพี่น้อง
บ่ว่าแหล้วเลา คันบ่มีกล้องเลาบ่เว้านำเราเดะนั่นน่ะเห็นบ่ล่ะ
เออ แม่นแม่นแม่น
พู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตอนนี้ อั่น มีคนป๋าสุบินเลาโอนเงินมาสองพันให้ซื้อบักทุเรียนมาสู่กันกิน
บ่ ข้อยสิมาแหบมันเด้อซั้น
เออ มาให้มันทันเขาเด้อ
สั่งพี่พีชติ สั่งพี่พีชบ่
บ่ แม่ดูกเลาไปซื้อ
โอ้
อืม
พี่พีชเลาก็ยังขายอยู่
อา
ผู้ใดใส่ชุดกันเปื้อนนั่นน่ะ
ไส
นั่นแหม
น่าจะเป็นลูกสาว มาแต่ไสบุ
รถเมล์บ่
บ่แม่นบ่แม่น นางมาแต่มื้อคืนแล้ว
โอ้ ว่าแม่นรถเมล์
แม่ โอ้ มันไกลโพด
เดี๋ยวอันนี้ อืมพี่สู่เราก็เราก็มาฮอดหาหม้องจอดรถเราก่อนนั่นว่าหั้น
นี่เด้มามาจอดฟังรถบัสนี่แหม
จอดแล้วนี่ๆข้างตลาดนี่แหม
บ่
จอดได้อยู่นี่ แล้วเป็นลานปูนบักดี มันได้อยู่
เต้นอยู่ไสบัดทีนี้อะ
วัยรุ่งแต่งหน้าแล้วล่าสุด ฮะ
เต้นอยู่ไสล่ะ
นี่ดิ
หัวตะกลางติ
โอ๊ย เขาแล้วแต่นั่นเตาได้เฮ็ดให้
อ้าวบ่
กางจนแล้วแต่โดน
โอ้นึกว่าแต่แม่นหัวตะกลางคือสิมีหม้องอยู่ซั้นเดะ
นี่ดิบ่มันกางแล้วแล้วแม่นมันห้าโมงกว่าแล้วสิเตรียมแต่งหน้าซั้นแหล้วคันไฟมาไฟมาแล้วแม่นบ่
แม่น
เออ
ไฟมาแล้วแต่ว่าเต็นท์ใหญ่มันมันบ่ร่มอะ
ไคอยู่แต่ไฟมา นี่เด้เต็นท์ใหญ่นั่งมาได้ได้เด้เต็นท์ใหญ่น่ะมันแดดอยู่พี่สูบ่จอดนี่โลด
จอดไส
จอดนำพวกโบ้นี่แหล้ว
เอี้ยจอดตรงเนี้ย
มาเอาอ้อมมาได้ติบ่ทางเข้ามันสูงโพดก็เลยบ่ได้อั่นอันนั้น
ออกมาได้
ทางเข้ามันสูง
เราก็ออกจากตรงนี้ วิ่งมาขวามือเลนขวามือแป๊บเดียวก็วิ่ง วิ่งวิ่งเข้ามาก็เจอเลย
โอ้อ้อมเข้ามานี่บ่ หม้องนี้มันบ่เป็นตาจอดบ่
มันที่ของเขาเจ้าเนาะ
เต็นท์ใหญ่มันจอดแถวนี้
บ่
เอียนเขาเจ้าปิด
มันก็บ่ฮ้อน
หลังเวทีเรามีที่จอดเยอะแยะเลยเนี่ย
แม่นบ่
เนี่ย ออกจากซอยนี่แล่นมาตรงมาอีกซอยหนึ่งขวามือแล้วหนูเห็นหนูก็แล่นเข้ามาเลย แล้วก็ขวาอีกขวาอีกรอบนึงก็ทะลุทะลุเข้ามา
เขามาจอดนี่นะ
เออจอดด้านหลัง
บ่คืออยู่เดะพี่สุคันซั้นไปหาหม้องจอดใหม่ก่อนนะซั้นเพิ่นน่ะว่าเป็นที่เขาเจ้าบ่หม้องนี้น่ะ มันจอดได้อยู่บ่ในนี้น่ะ
อ้ายว่าเธอต้องเอารถมาจอดในพี่ซะอ้ายว่า
ฮะ เนาะ เดี๋ยวไปเอาหม้องมาจอดใหม่ก่อน เอาของลงแล้วซะก่อน
นี่เด้รถทีมงานเราจอดนี่ก็ได้จอดข้างหลังพี่มาจอด
แต่มันเข้านี่บ่ได้แหม มันสูงแรงเดะน่ะ
พี่พี่มาจอด
เออ มันต้องเข้ามาทางพี้ล่ะ คันซั้นบ่ได้ย้ายหม้องจอดรถก่อนพี่น้องครับ เพราะว่ามันมันอยู่ในตลาดเป็นพื้นที่เขาเจ้าย้านจอดบ่ได้ ครับ ราบรื่นราบรื่น เพิ่นว่าจุดธูปไหว้เจ้าที่พะนะ ทีมงานนั่นเครื่องเสียงเรา ทางนี้มัน เดี๋ยวไปเบิ่งหม้องจอดรถพี่น้อง เพื่อความสะดวกปลอดภัย อ้อ ฝั่งนี้เขาเจ้าคือจอดได้วะ มันเข้ามาหม้องใดน้อนี่น้อ สงสัยมาจอดแต่วัน แต่ว่าฝั่งทางนั้นเข้ามาบ่ได้ครับ วันนี้อยู่ที่ อั่น ข้างโรงเรียนอันนี้พี่น้องนี่ โรงเรียนมาบตาพุดนี่แหมครับ ถัดอันนี้มา ตรงข้ามอั่น มันเป็นลานสนามฟุตซอลอิหยังสักอย่างฝั่งทางนั้น ติดถนนใหญ่เลยพี่น้องมาสะดวกครับมื้อนี้ ลาน แต่ว่าพื้นบริเวณในงานเรา อั่น ต้นไม้ต้นไหลร่มรื่นดีดีครับ บรรยากาศดี มาเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มสตาร์ตหกโมงครับ ยาวไปเมื่อคืนนี้เราอาจจะขัดข้องแหน่ แต่ว่ามื้อนี้เรามาแก้มือกันอยู่หม้องนี้ครับพี่น้อง มาบตาพุดจังหวัดระยองขับรถมา พี่น้องระยองพี่น้องใกล้เคียงมาให้กำลังใจเด้อมื้อแลงครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรา มีกุ้ง พี่กุ้ง เขาเจ้าเอารถเข้ามาทางใดได้รึหม้องนี้มันเข้าบ่ได้แหม
พูดแหม
อ้อมพู้นติ อ้อมไปพู้นเลยบ่
เออเอามาพูดเขาพี่ไหม
พาไปแหน่เต๋า พาเอารถมาจอดทางในแหน่
มันจะมีทางนี่ออมออกไปนี่
นั่นล่ะพาไป พา พาไปเอารถแหน่ไป
ง่ายสุด เจ้าจอดใช้จอดนี่เห็นบอก
นี่จอดนี่ตอนนี้ อยู่หม้องตลาด
บ่แม่นเจ้าจอดใช้ตอนนี้
นี่ตลาดนี่
เจ้าจอดฟังนี่
เออ เขาย้านแบบ ห่าเขาเจ้าปิดตลาดปิดหยังเอา
บ่แม่น
เราเอารถออกบ่ได้ยามเลิกน่ะ
เอาอยู่ในตลาดนี่
แม่น นี่รถจอดอยู่นี่เดี๋ยวนี้
คัน คันคันนี่ก็คือวนออกไปนี่แล้วนึกว่าจะมาเขาเสร็จนี่แล้วพูดจะตุตีออกไปพูนเขาพูนมันสิง่าย แต่ตอนนี้คือโค้งไปนี่เขาเลี้ยวเลยขวา
เลี้ยวขวาขวาขวาจั่งซี้มาเลยบ่
เออออกออกขวาปึ๊บเข่าขวาอีกทีหนึ่งแล้วเลยไม่หยัง
เออ เดี๋ยวให้ถ่ายอีเต๋า
นี่เดมาฮอดแล้วนี่ไล่สดบ่นี่
บ่ ไลฟ์เฮ็ดคลิป ถ่ายเป็นคลิปเอา
บ่เว้าสดก็สดจังเว้า
เอาไลฟ์สดบ่ไลฟ์สดบ่เว้าติเดี๋ยวนี้มาหยิ่งแท้
บ่เว้า
บ่ว่างอันแนวนั่งทิ่มใส่ตีนเจ้าของจะว่าบวม
โอ้ยเนาะ ต้องว่า ต้อง ต้องให้ว่าจั่งใดบัดนี้ เต๋า
ให้ว่า
น้องสาวเธอว่าอั่น
บ่แม่น
วางแนวติ
เดี๋ยว คลิปแม่นบ่
อ๋อคิดฮอดกันบ่นี่
คลิป คลิปแม่นบ่
เอ้า
นี่เขาบอกมันว่า
สิมาเว้าพื้นอิหยังซุมนี้
มาว่าอีหยังเจ้าก็เป็นเทศท่าทีไทย เป็นเทศท่าทีไทยหยัง
บ่
เป็นตา
บ่บ่
โลมันก็เลย
คบได้บ่อีเต๋าน่ะ
เอามานั่น
เอาจั่งใด
บ่อย่ามาว่านี่ขอยบอก
อ้วน
เอาละเดี๋ยวนี้เอาลังมาใส่เงินแล้วบอกพี่
มันว่าขายดีๆเด้อ พังอีกล่ะให้มันซื้อใหม่เลย
อันใดเกาะ
เต้นพังอีกล่ะ
ถ้าเต้นพังอีกล่ะ
เออให้มันซื้อ
โอ้ทางมันหลุด
ให้มันซื้อใหม่บอกมันจักเทื่อว่าให้ขายดีๆขายดีๆ
แหน่ เอาว่าแล้ว เฮ็ดจั่งใด
ของมันก็จะบอก
ซันเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ อั่น เต็นท์พังแล้วน่ะ
น็อตละยี่สิบ
เป็นจังไดบัดนี้
ไขควงยี่สิบ
เป็นหยังคือพัง
ปลั๊กไฟต่อละยี่สิบ
บอน็อตมันหลุดออก
เอาคือสิยี่สิบยี่สิบทุกอย่างยี่สิบบ่นี่
ทุกอย่างยี่สิบปลั๊กไฟต่อยี่สิบ
บอลบอมันเป็นหนีเป็นแสนหรอบอกว่าอยู่นี่
เจ๊กุ้งทุกอย่างยี่สิบเออสิให้ดอกยาย สิเดี๋ยวสิคันค่าขนมเจ้าดอก ว่าแต่อั่นบริการช่วยข้อยเดี๋ยวสิให้ดอก
มาแล้วก็ว่าเป็นหนี้ไม่กุ้ง
ติ
ทางออกไปนี่ก็ยี่สิบเดี๋ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
โอ๊ย ก็สิได้ย่างเอาล่ะบัดหน้านั่นน่ะ เป็นเงินเป็นทองเบิดแท้พี่เอ้ย แต่ว่าอันนี้ก็พังเดะเตานี่น่ะ แนวนั่งนี่แหม มันคือ
ไปเฮ็ดจังไดให้มันพัง
บ่ มื้อวานนั่งลงมันเป็น มันบ่ นี่น่ะ มันบ่เข้าล็อกมันน่ะ มันเป็นจั่งซี้ นี่คือจั่งอันนี้มันหลุดออกนี่แหม นี่
อุ้ย
เนี่ยน็อตมันหลุดออกแหม
ซ่อมให้ยี่สิบ
ซ่อมให้แหน่ซั้นยี่สิบมาซ่อมให้แหน่นี่นี่มาซ่อมอันนี้ให้แหน่นี่
น็อตตรงนี้เนี่ย
แม่น เอาน็อตมาใส่นี่ให้แหน่นี่ นี่ให้มันให้มันตุ้ยหลุยได้ มันมันหลุดออกแหม ซ่อมให้แหน่
คือมาบอกตอนนี้มาบอกเมื่ออื่นพุน
เอา ทันอยู่เราบ่ได้เริ่มดอกมา
น็อตยาวมีบอกบ่บ่น่าจะมี
แต่กุญแจใช่ไหม
น็อตยาวบ่น่าจะมีน็อตยาวอยู่ไสน็อตมันอยู่ไสนี่
จะเอามาจอดด้านข้างนี่บ่
พู้นแหละแม่น
น็อตมันอยู่ไส
พาพาไปแหน่คราวเดียวเร็วเร็ว
ต่อพาเราไปก่อนนะ
เอาพี่น้องเดี๋ยวอั่น โบ้เอารถไปจอดก่อนเด้อนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปนี้มาฮอดงานแล้วรายงานตัวกับพี่กับน้องเรียบร้อยแล้วในคลิป <laughs> พบพ้อกันครับพี่น้อง.